สวัสดีครับ ผลการแข่งขันสนุกเกอร์ รายการ Shoot Out สองพันยี่สิบสาม เริ่มแข่ง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ Morningside Arena เมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสอง ได้แก่ ฮอสเซน วาฟอี เอาชนะ มาร์ค เจ วิลเลียม เจ็ดสิบเอ็ดต่อศูนย์ แต้ม รางวัลเบรกสูงสุด ฮอสเซน วาฟอี แทงไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แต้ม เงินรางวัลแชมป์ ห้าหมื่น ปอนด์ รองแชมป์ สองหมื่น ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ เป็นการแข่งขันแบบเกมเดียว แพ้คัดออก จนไปถึงรอบชิงชนะเลิศ โดยมีเวลา สิบ นาทีต่อเฟรม ห้า นาทีแรกต้องแทงภายใน สิบห้า วินาที หลังจากลูกขาวนิ่ง หลังจากนั้นเวลาจะเหลือ สิบ วินาทีต่อไม้ ถ้าแทงไม่ทันจะเสีย ห้า แต้ม มีนักสนุกเกอร์เข้าร่วมแข่งขัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน รวมถึงนักสนุกเกอร์ชาวไทย สี่ คนคือ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh เอาชนะเอียนมาติน สี่สิบสองต่อยี่สิบสาม แต้ม ล็อบบี้วิลเลียมเอาชนะน้องมิ้งสระบุรี ณชรัตน์วงศ์หฤทัย แปดสิบห้าต่อศูนย์ แต้ม หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham พบแอนเดสเปตอฟ แข่ง ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สองทุ่มสิบห้า แจ็คสระบุรี เดชวัฒน์ พุ่มแจ้ง พบสีเจฮุย แข่ง ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ห้าทุ่มครึ่ง ผลการแข่งขันมีดังนี้ รอบเวลา สองทุ่ม ไลลี่โพเวล เอาชนะไคเลนวินสัน สี่สิบเอ็ดต่อสามสิบเอ็ด แต้ม หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham เอาชนะแอนเดสเปตอฟ หนึ่งร้อยสิบสามต่อสี่ แต้ม หมู ปากน้ำ ก้าวลงสู่โต๊ะแข่งขันด้วยความมั่นใจ ทุกไม้ที่แทงเปลี่ยนไปด้วยคุณภาพ ผลงานจึงออกมาอย่างที่เห็น แทงเบรก แปดสิบ แต้ม เอาชนะผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน เฟอร์กันโอเบียน เอาชนะแซคชัวตี้ เจ็ดสิบเอ็ดต่อยี่สิบสี่ แต้ม ฟางเซงยี่ เอาชนะดิงจิ้นฮุย หกสิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด แต้ม ไมเคิล จีออจิโอ เอาชนะเทียนเพียงเฟย เจ็ดสิบห้าต่อหนึ่ง แต้ม โดมินิกเดล เอาชนะแมทธิวสตีเวน ห้าสิบสี่ต่อสี่สิบเก้า แต้ม จอห์นแอชลีย์ เอาชนะปางจินสู สามสิบหกต่อสามสิบสอง แต้ม จูเลียนเล็กเลิร์ด เอาชนะปีเตอร์ไล สามสิบสี่ต่อสิบสาม แต้ม เดวิดเกส เอาชนะหลิวหัดเทียน สามสิบเจ็ดต่อสิบเอ็ด แต้ม แจ็คโจน เอาชนะมาร์คคิง ยี่สิบเก้าต่อสิบเจ็ด แต้ม ไมเคิลโฮ เอาชนะเหลยเพ่ยฟาน หนึ่งร้อยสิบหกต่อศูนย์ แต้ม โดยเป็นเบรกสูงสุดของรายการณขณะนี้ หยวนซีจุนเอาชนะรีเบคก้าเคนนา หกสิบต่อสี่สิบสาม แต้ม คอลัมเบเลสฟอร์ด เอาชนะชางอันดา สี่สิบหกต่อยี่สิบเก้า แต้ม โจอยู่หลงเอาชนะดวนโจน เจ็ดสิบแปดต่อสี่สิบหก แต้ม แจ็คสระบุรี เดชวัฒน์พุ่มแจ้ง เอาชนะสีเจียฮุย สามสิบสามต่อสิบสี่ แต้ม แจ็คสระบุรีเดินเข้าสู่โต๊ะแข่งขันด้วยความคึกคัก พร้อมเสียงเฮของผู้ชมที่รู้จักนิสัยแบบฮาๆของแจ็คสระบุรี ตลอดเวลาการแข่งขัน แจ็คสระบุรีสร้างเสียงฮาให้ผู้ชมโดยตลอด หมูปากน้ำเข้าไปนั่งเชียร์ด้วย แม้กระทั่งสีเจียฮุย คู่แข่งยังอดอมยิ้มในความทะเล้นตึงตังของแจ็คสระบุรี แถมท้ายด้วยลูกฟุกลงทำให้ต่อเบรกย่อย แต้มขาดเวลาไม่พอ ทำให้แจ็คสระบุรีผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน จิมมี่โรเบอร์สัน เอาชนะไลอันเดย์ ห้าสิบหกต่อหนึ่ง แต้ม รอบตีสอง มาร์คเดวิส เอาชนะมาร์คเซลบี้ ยี่สิบสองต่อยี่สิบ แต้ม อัลฟี่เบอร์เดน เอาชนะเอียนเบิร์น เจ็ดสิบสามต่อศูนย์ แต้ม เลียมไฮฟิลด์ เอาชนะฟอร์เรน นูเบิล หกสิบเอ็ดต่อหนึ่ง แต้ม ไมเคิลไวท์ เอาชนะมิเชลแมน เจ็ดสิบสองต่อหนึ่ง แต้ม เดวิดลิลลี่ เอาชนะโอลิเวอร์บาว สามสิบสองต่อสิบหก แต้ม แอดจัดอิกบาว เอาชนะเดวิดกิลเบิร์ต สามสิบห้าต่อสามสิบ แต้ม ลีแอนอีแวน เอาชนะสจวตบิงแฮม หกสิบต่อแปด แต้ม แกรี่วินสัน เอาชนะลิกกี้วอร์เดน เก้าสิบต่อหนึ่ง แต้ม สตีเวนฮาวเวิร์ด เอาชนะสจวตคารินตัน สามสิบแปดต่อสิบแปด แต้ม เซียวโกตง เอาชนะแอนตันคาซาคอฟ หนึ่งร้อยหกต่อหนึ่ง แต้ม เอเลสเซเลเซอร์ เอาชนะอารันเทเลอร์ สี่สิบสามต่อสี่สิบสอง แต้ม คริสเวฟกิน เอาชนะฟารักเอเจียบ สามสิบต่อยี่สิบห้า แต้ม ชูศรีเอาชนะแมทธิวเซล เจ็ดสิบสามต่อศูนย์ แต้ม ลอสเมอร์ เอาชนะวูยิเซ สี่สิบแปดต่อสิบ แต้ม ทอมฟอร์ด เอาชนะฮิมันชูเจน หกสิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า แต้ม เฮดอนพินเฮ เอาชนะโมฮัมหมัดอิบราฮิม ห้าสิบเอ็ดต่อสิบสี่ แต้ม ผู้แทงเบรกสูงสุดณขณะนี้คือ ไมเคิลโฮล แทงไว้ หนึ่งร้อยสิบหก แต้ม ในนัดที่เอาชนะเหลยเพ่ยฟาน รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน สำหรับรอบ หกสิบสี่ คน ผลการจัดสลากคู่แข่งขัน เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh พบแจ็คสระบุรี เดชวัฒน์พุ่มแจ้ง วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมูปากน้ำ Noppon Saengkham พบสตีเวนฮาวเวิร์ด วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตกรอบ หกสิบสี่ คน มีเงินรางวัล ห้าร้อย ปอนด์ หรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ส่วนผู้ที่เข้ารอบ สามสิบสอง คน จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งพัน ปอนด์ หรือประมาณ สี่หมื่นสองพัน บาท ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอรับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ